ตามเบิ่งสภาพนี้ก็คือว่ายังมากินอยู่นะ ตัวเม่นน่ะ ยังตักอันน่ะ กอมันต้นอยู่ มาขาดหมดนี่ สวัสดีอีกครั้งเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ คืนที่สองอันน่ะ ลูกชายกันเฮากลับไปอันน่ะ เล่นอยู่เทิงสวนมันเด้อ ติดตามนำพวกไปเด้อ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ยังแก้แค้นบ่ได้นะ ยังยามแค้นอยู่ คืนนี้สิไปยามแค้นหรือว่าแก้แค้นอีก ก็ฝากติดตามนำหมู่คู่ทุกคนเด้อ เพื่อนๆ ทุกคนเด้อ โอ้โห ไปนำกันเด้อ ฮอยตีนก็ใหม่ๆ อยู่ บ่ฮู้ว่าแม่นผู้ใดหากะไปมาแล้ว โชคไผโชคมันเลยเด้อ การเที่ยวป่าเลาะป่านี่นะ บางเทื่อเฮาไปมาเฮาบ่ได้หยัง เฮาไปนำหลังเขาเจ้าก็ยังได้อยู่ เพราะสัตว์บ่แม่นเฮาเลี้ยงเนาะ มันเป็นสัตว์ป่า บางเทื่อมันมาหาก็มี เป็นโชคไผโชคมันเด้อ ลุยนำกันไปเด้อเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ โอ้ย มุ่นอุ้ยปุ้ยหมดแล้ว ขึ้นมาฮอดเทิงอันน่ะสวนมันนี่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยเด้อ ถือว่ามุ่นหมดแล้ว ไฟยังบ่มอดซ้ำ บ่มีเด้อเลยเต้เนาะ ไปเบิ่งธรรมดาเด้อ บ่มีเด้อก็มีแต่กลับเท่านั้นแหละ สวนมันนี่อันน่ะ มื้อนั้นพ่อลุงมาใส่ได้อันน่ะ กองมันนี่นะ ก็เราก็กินแล้ว แต่ว่ามื้อนั้นเฮามานี่ ก็กินอยู่ แต่ว่าเขาเจ้ามาเฝ้ายิงเทื่อหนึ่งแหละ เขาเจ้ามายิงเทื่อหนึ่ง บ่ได้ถามว่าได้จักโต เบิ่งนี่ก็คือว่ายังกินอยู่ แต่ว่าเขาเจ้ายังมาอยู่หั่นใหม่ๆ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าก็เฝ้าแล้วหรือว่าหยังวะ บางเทื่อเขาเจ้าหาก็สิเฝ้าแล้วแหละ จักหน่อยคันบ่มีบ่อนไปก็สิได้กลับมาเฝ้านี่แหละ คันว่าสิอยู่พี้ โอ้ย เนาะๆๆ ฮอยยิงบ่เนี่ยบ่ว่าเลย ไอ้ยักษ์ปืนก็ยังคาอยู่นี่เลย ຮອຍປືນລູກຫວ່ານນີ້ບໍ່ວ່າເລີຍເດີ ເຂົາເຈົ້າຍິງໜູຫັ້ນນະ ຍິງກະລອກກິນມັນຕົ້ນນີ້ນະ. ຕາມເບິ່ງສະພາບນີ້ກໍຄືວ່າຍັງມາກິນຢູ່ໃນຕົວເມ່ນນະ ຍັງຕັກອັນນ່າ ກໍມັນຕົ້ນຢູ່ວ່າຂາດໝົດນີ້. ໄປຂູດ ຕົວເມ່ນຂູດມັນກິນໄດ້ນີ້ນະ ໃໝ່ໆ ເມື່ອຄືນນີ້ຊື່ໆ. ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນກໍມີຕໍໜຶ່ງ ໂຕເມື່ອກີ້ຂ້ອຍຖ່າຍ. ຈິຫຼາງນະ ບໍ່ລະ ຈິຫຼາງນະ. ສວນມັນນີ້ຖືວ່າຢູ່ເທິງນີ້ ຕອນກາງຄືນນີ້ໜາວຫຼາຍເດີຢູ່ນີ້ນະ. ເມື່ອຄືນເຂົາເຈົ້າກໍມາເຝົ້າແລ້ວເບິ່ງນີ້ນະ ແຕ່ວ່າໜາວຫຼາຍແລ້ວເຂົາເຈົ້າໜີໄປຢູ່ ໄປດັງໄຟຜິງຢູ່ອັນລຸ່ມຫັ້ນໝົດນະ ເບິ່ງນີ້ນະ. ຄືນນີ້ເຮົາກໍຊິມາສືບຕໍ່ເບິ່ງເດີ ເປັນແນວໃດເດີ. ພູສັນພຽງນີ້ ພຽງແທ້ພຽງວ່າເດີ ພູສັນພຽງໂຕນີ້. ໂຕນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເດ້ ເຮົາກໍຂຸດມາໃໝ່ຄືນນີ້ເລີຍເດ້ ຢູ່ກາງທາງເລີຍໂຕນີ້ນະ ທາງທີ່ເຮົາຜ່ານໄປຜ່ານມາເລີຍ. ເປົາແຕ່ຈອບ ໂປ້ຈອບ ຫໍໂຕເລີຍຈ້ະແນ່ ນະ ມອກໄປຫໍໂຕເສ ໂປ້ຈະກອງເນາະລໍ. ຮອຍທີ່ມັນມາກັບທາງໂຕນີ້ແຫຼະ ກ້ຽງດີ ກ້ຽງບໍ່ກ້ຽງໄປພຸ້ນແຫຼະ. ສອງຄົນຊື່ໆ ແລ້ວຢູ່ເຝົ້າບໍ່ໝົດ. ທຳມະດານ້ອຍໆ ກໍຕ້ອງແມ່ນສາມຄົນ ສີ່ຄົນພຸ້ນແຫຼະ ມັນຈັ່ງຊິຢູ່ໄດ້ອັນນ່າ ຄົບຈຸດນີ້ນະ. ເພາະມີຫຼາຍຈຸດເດ້ ມັນມາຫຼາຍຈຸດແລ້ວບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຢູ່ແນວໃດເລີຍ ຕັດສິນໃຈບໍ່ໄດ້ເລີຍເດ້. ຈຸດນີ້ກໍຍັງກິນໃໝ່ໆຢູ່ ບາງເທື່ອກໍຊິໄດ້ ຜູ້ໜຶ່ງກໍຊິໄດ້ຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ເມື່ອກີ້ຍັງມັນຕົວໜຶ່ງຢູ່ເທິງນີ້ ມັນຍັງກິນບໍ່ໝົດເລີຍ. ເຄຍພື້ນທີ່ກັນເດີເພື່ອນເດີ. ເຮົາຊິອັນນ່າ ເຄຍພື້ນທີ່ນີ້ເພື່ອອັນນ່າ ຈະໄດ້ຕອນຄ່ຳຫັ້ນຊິມາມັກພະອູເຝົ້າຢູ່ພີ້ເດີ. ແຕ່ຈຸດທີ່ອັນນ່າ ທຳມະດາ ທຳມະດາທີ່ເຮົາວ່າມີຄົນຢູ່ເຝົ້າໃຫ້ໝົດແລ້ວ ຍັງອີກສອງສາມຈຸດນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າແນວໃດກໍຕາມເດີ ເຮົາສອງຄົນຊື່ໆ ແລ້ວກໍຢູ່ໄດ້ແນວໃດກໍຈຳເປັນຢູ່ແນວນັ້ນກ່ອນ. ມັກພະອູຕົວນີ້ໃສ່ຕົວເທິງພີ້ ມັກໃສ່ສອງຕົວນີ້ນະ ບົນຈຸດອັນນ່າ ກິນມັນໃໝ່ໆຢູ່ຕໍ່ໜ້າຂອງລູກຊາຍຫັ້ນເລີຍ.
ตักทางเพื่ออันน่ะ บางเทื่อเฮาได้ยินเสียงอยู่ไกลนิดนึง เฮาจั่งออกเข้าไปกั้นได้เลย จัว Thov mus txog ntawm lub qhov qos ko, qhov ib pum tuaj ntawm lub qaum qhov qos ko sab pem xwb ne. Khawb tas li qhov ni. ຖືວ່າເຮົາອັນນ່າ เบิ่งจุดอยู่กลางคืนหั้นแล้ว แล้วเฮาก็ยังมีเวลานิดนึงอยู่ เฮาไปเลาะยิงกระรอกนิดนึงก่อนนะ เพราะว่าขี้คร้านจะอยู่จนค่ำพุ้น แล้วจิไปนั่งอันน่ะ ลองไปนั่งจุดอันน่ะ มันต้นของเขาที่เขาเจ้าอ้อยใส่หั้นนะ เบิ่งมันยังมีกระรอกอยู่บ่ คันเขาเจ้ายิงหมดแล้วเท่านั้นแหละ ก็มาเฝ้ามันต้นที่อันน่ะอ้อยไว้นี่นะ เบิ่งว่าสิมีกระรอกมาบ่ ย้านสิเขาเจ้าสิยิงหมดละ หรือว่าแนวใดก็บ่มีบ่อนไปแล้วก็มาลองเบิ่งเด้อ ค่ำแล้วเด้อ ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวเราจะไล่อ่ะ
ใส่ได้กระรอกดำตัวหนึ่ง แล้วเราได้แต่กระรอกแก้มแดงตัวเดียว ยิงบาดหนึ่งยังบ่ถืก พอดีได้กระรอกสองโตคืนนี้ ดีกว่าบ่ได้จักโตอะไรเลย หนาวก็หนาว ลมก็แฮง ตายเลย เอาผ้าห่มหนาปานใดก็ยังหนาวอยู่เด้อ เป็นแบบนี้นะ โอ้ มาป่า มาเลาะป่ายามนี้นี่ ลำบากย้อนอันน่ะ ลมหนาวนี่แหละ ใกล้สิค่ำแล้วเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ ฝากติดตามนำพวกเฮาสองพ่อลูกไปนี่ ตอนค่ำนี้เป็นจั่งใดเด้อ เฮาจอดอันน่ะเฮืออยู่ลุ่มอันน่ะแม่น้ำที่เห็นนี่แหละ แล้วขึ้นเดี๋ยวพุ้นมาพี้เด้อ ขึ้นมาประมาณ 30 ปลายนาทีนี่แหละ โอ้ ใกล้สิค่ำแล้ว เฮาสิปั้นข้าวน้อยหนึ่งนี่ แล้วเฮาจั่งสิแยกย้ายไปอยู่จุดของไผของมันเด้อ แล้วติดตามนำพวกสองพ่อลูกไปเลยเด้อ นำเรือขึ้นมานี่นี่ คนซะอยู่พี้เลย คนที่ว่าล้นหลายเลยอยู่พี้เด้อ
ຂົนเม่นนะ มีแต่ขนน้อยๆ คือสิแม่นขนอันน่ะ ขนทางหัวมันซื่อๆ นี่แหละ ขนมันซ่าอยู่ จุดนี้จะเป็นจุดที่ข้อยยิงตัวใหญ่ ขนซ่าหลายอยู่ ขนจนขาดอยู่ที่มัน แต่บ่ตาย ยังบ่ถืกจุดสำคัญเด้อ เพราะว่ามันแล่นซื่อๆ แล้วค่อยลักทางยิงเอาซื่อๆ โอ้ เสียดายขนาดเด้อ สองตัวแล้วบ่ได้จักตัวเลย เดี๋ยวนี้ยิงปืนได้แล้ววะ
แจ้งแล้วเฮาก็สิได้กะเกียมเมือแล้วเด้อเพื่อนทุกคนเด้อ ยังสิเดินทางกลับบ้านนะ ไปอีกไกลเลย ไปแต่เช้านี่เลยเนาะ แล้วกลับบ้านเลย แล้วเป็นจั่งใดแล้ว เฮายังเจอกันใหม่ในทริปต่อไปเลยเด้อ บ่ได้มาแก้แค้นนะ ยังมาย้ำแค้นอีกคือเก่าเด้อ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ ที่มาส่องทริปนี้ มีแต่เป็นแนวนี้ตลอดเลย สวนมันตัวนี้นี่ ทริปหน้านี่ต้องได้ปรับเปลี่ยนแผนใหม่อีกแล้วบ่ Tsis pum lawm los koj tod. Nag hmo nyob nrog koj lub qub chaw no cov khw tub. Ib tseem tu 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 nyob tuaj li. Xub xub, thaum kuv tuaj no me nyuam no na, thaum no me nyuam tuaj kuv tua thib ob ni na. Tshuav ib moos hwv. Ntawm koj qab chaw hov no, ntsa kawg no muaj ib xauj xauj ntsa koj qab ntsuj dlub hov. ກັບເດີເພື່ອນເດີ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງເຈີກັນໃໝ່ເດີ. ແຈ້ງນີ້ແລ້ວເຮົາກໍຊິເມືອເລີຍ ແລ້ວເປັນແນວໃດແລ້ວເຮົາຈັ່ງເຈີກັນໃໝ່ໃນທຣິບຕໍ່ໄປເດີ.
Qhov tso koj saib koj tsis paub thiab.